สุดท้ายก็เปิดเผยแล้ว F สิบห้า Eagle Jet ขับไล่ลำแกร่งเหนือฟ้าสหรัฐ เครื่องบินรบที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานของกองทัพอากาศโลก และวันนี้ Thailand Tech Hub จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของ F สิบห้า ตั้งแต่ประวัติการพัฒนาพลังขุมกำลังความเหนือชั้นทางอากาศไปจนถึงระบบอาวุธและขีปนาวุธที่ทำให้มันกลายเป็นนักล่าบนท้องฟ้าอย่างแท้จริง F สิบห้า Eagle ถือกำเนิดขึ้นในยุคสงครามเย็นเมื่อสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถครองอากาศได้อย่างเบ็ดเสร็จ ภารกิจหลักคือการต่อสู้ทางอากาศแบบ Air Superiority เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากเครื่องบินรบโซเวียตรุ่นใหม่ในขณะนั้น วิศวกรของแมคโดเนลดักลาสจึงออกแบบ F สิบห้า ให้มีพลังเครื่องยนต์มหาศาลน้ำหนักเบาคล่องตัวสูงและติดตั้งเรดาร์ที่ล้ำสมัยเกินยุค จุดเด่นแรกที่ทำให้ F สิบห้า แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไปคือโครงสร้างลำตัวและปีกที่ถูกออกแบบเพื่อการรบทางอากาศโดยเฉพาะ รูปทรงเน้นแรงยกสูงอัตราไต่ระดับรวดเร็วและความเร็วสูงสุดมากกว่าแมท สองจุดห้า ทำให้ F สิบห้า สามารถเข้าปะทะหรือถอนตัวจากสนามรบได้อย่างเหนือชั้น เครื่องบินลำนี้สามารถบินขึ้นพร้อมอาวุธเต็มพิกัด และยังคงรักษาความคล่องตัวได้อย่างน่าทึ่ง หัวใจสำคัญของ F สิบห้า คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสอง เครื่องที่ให้แรงขับมหาศาลจนเกิดแนวคิด สามารถไต่ระดับในแนวดิ่งได้ โดยไม่ต้องอาศัยแรงยกจากปีกมากนัก พลังเครื่องยนต์นี้ทำให้ F สิบห้า มีอัตราเร่งที่รวดเร็วสามารถครองความได้เปรียบตั้งแต่วินาทีแรกของการปะทะ เมื่อพูดถึงระบบตรวจจับ F สิบห้า ได้รับการติดตั้งเรดาร์ แอนด์ เอ พี จี รุ่นต่างๆที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เรดาร์แบบ Pulse Doppler ไปจนถึงเรดาร์ เอ อี เอส เอ ในรุ่นปรับปรุงใหม่เรดาร์เหล่านี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร ติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และชี้นำขีปนาวุธโจมตีได้อย่างแม่นยำ ไฮไลท์สำคัญที่แฟนเทคโนโลยีการทหารไม่ควรพลาดคือระบบอาวุธและขีปนาวุธของ F สิบห้า Eagle เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธทางอากาศโดยแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลแบบ บี วี อาร์ หรือการต่อสู้ระยะประชิด F สิบห้า สามารถติดตั้ง AIM เจ็ด Sparrow ในยุคแรกก่อนจะพัฒนามาใช้ AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ Active Beyond Visual Range ที่มีความแม่นยำสูงเมื่อเรดาร์ของ F สิบห้า ล็อกเป้าหมายขีปนาวุธจะถูกยิงออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง และสามารถติดตามเป้าหมายได้ด้วยตัวเองในช่วงสุดท้าย เพิ่มโอกาสสังหารอย่างมหาศาล สำหรับการรบระยะใกล้ F สิบห้า ยังสามารถติดตั้ง AIM เก้า Sidewinder ขีปนาวุธอินฟราเรดที่ใช้การตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ศัตรู ร่วมกับปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีอัตราการยิงสูงมากการผสมผสานอาวุธเหล่านี้ทำให้ F สิบห้า พร้อมรับมือทุกสถานการณ์บนท้องฟ้า หนึ่งในตำนานที่ทำให้ F สิบห้า Eagle ถูกพูดถึงมากที่สุดคือสถิติการรบที่แทบไร้เทียมทาน F สิบห้า มีสถิติการยิงเครื่องบินข้าศึกตกมากกว่า หนึ่งร้อย ลำโดยไม่เคยแพ้การรบทางอากาศแบบ dogfight เลยแม้แต่ครั้งเดียวสถิตินี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของโชค แต่เป็นผลลัพธ์จากการออกแบบระบบอาวุธนักบินและยุทธวิธีที่เหนือชั้น F สิบห้า ไม่ได้หยุดอยู่แค่รุ่นเดียวแต่ถูกพัฒนาเป็นหลายเวอร์ชั่นเช่น F สิบห้า ซี บี สำหรับภารกิจครองอากาศและ F สิบห้า E Strike Eagle ที่เพิ่มขีดความสามารถโจมตีภาคพื้นดินและยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ รุ่น Strike Eagle สามารถติดตั้งขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน ระเบิดนำวิถีและอาวุธอัจฉริยะทำให้มันเป็นเครื่องบินรบหลายภารกิจที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในยุคปัจจุบัน F สิบห้า ยังได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เช่น F สิบห้า EX Eagle ไอ ไอ ที่ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธจำนวนมากกว่าที่เคย ทำให้ F สิบห้า EX กลายเป็นรถบรรทุกขีปนาวุธบนท้องฟ้าที่สามารถสนับสนุนฝูงบินล่องหนอย่าง F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ F สิบห้า Eagle ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกา หลายประเทศพันธมิตรเลือกใช้งาน F สิบห้า เช่นญี่ปุ่น อิสราเอล ซาอุดีอาระเบีย และเกาหลีใต้ ซึ่งต่างนำไปพัฒนาและใช้งานในรูปแบบที่เหมาะกับยุทธศาสตร์ของตนเอง สำหรับผู้ชมชาวไทย F สิบห้า Eagle คือภาพสะท้อนของเทคโนโลยีการบินทหารขั้นสูง ที่ผสานความเร็วพลังอาวุธและระบบขีปนาวุธเข้าด้วยกันอย่างลงตัวมันแสดงให้เห็นว่าการครองอากาศไม่ได้ขึ้นอยู่กับล่องหนเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยพลัง การตรวจจับระยะไกลและอาวุธที่แม่นยำ เมื่อมองไปข้างหน้าแม้โลกการบินทหารจะก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องบินล่องหนและโดรนรบ แต่ F สิบห้า Eagle ยังคงมีบทบาทสำคัญด้วยการอัปเกรดอย่างไม่หยุดยั้ง และความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธจำนวนมาก ทำให้มันยังคงเป็นกำลังหลักในอีกหลายทศวรรษ นี่คือเหตุผลว่าทำไม F สิบห้า Eagle จึงถูกเรียกว่าเจ็ตขับไล่ลำแกร่งเหนือฟ้าสหรัฐ ตำนานที่ยังมีชีวิตและยังคงพร้อมปะทะทุกภัยคุกคามบนท้องฟ้า ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีการทหาร เครื่องบินรบและขีปนาวุธล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตาม Thailand Tech Hub เพื่อไม่พลาดวิดีโอสุดลึกแบบนี้ในตอนต่อไป เพราะโลกของเทคโนโลยีการรบยังมีอะไรให้ค้นหาอีกมากและเราจะพาคุณไปเปิดเผยทุกมุมมองอย่างต่อเนื่อง